สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง อ้ายคำแบ็ค Channel นะครับ มาพบกับครูแบ็คอีกแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ สอง นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ครูแบ็คก็จะมาพาวาด แองกี้เบิร์ด ปากใหญ่ นะครับ แองกี้เบิร์ด เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัว แองกี้เบิร์ด ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น แองกี้เบิร์ด ปากใหญ่ นะครับ ลักษณะตัวของ แองกี้เบิร์ด ก็เป็นวงกลมเหมือนกับ อี พี แรกนะครับ ที่ครูแบ็คสอนไปนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้ไปเลือกนะครับ วงกลมมาก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกขนาดเส้นนะครับ เส้นไซส์ตัวนี้นะครับ คุณครูก็ไม่แน่ใจว่าคุณครูกดแล้วทำไมมันไม่ขึ้นนะครับแต่ในโปรแกรมที่คุณครูมองเห็นนะครับ มันขึ้นอยู่นะครับ ขนาดไซส์ที่สอง เส้นที่สองเหมือนเดิมนะครับ ครูก็จะทำการวาดวงกลมลงไปเลยนะครับ วาดวงกลมลงไปนะครับ ด้านบนคุณครูจะเหลือไว้สำหรับทำผมนิดนึงนะครับ วาดวงกลมลงไป มองให้มันเป็นวงกลมมากที่สุดนะครับ มองให้มันเป็นวงกลม แล้วขยับตัว แองกี้เบิร์ด เนี่ยนะครับ มาฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าคุณครูจะให้ปากมันออกไปด้านขวาฝั่งนี้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องขยับ นะครับ ลำตัวของ แองกี้เบิร์ด มาฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ ทีนี้พอเราได้ที่แล้วก็ทำการ กดพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำขอบปากของ ตัว แองกี้เบิร์ด นะครับ ขอบปากของตัว แองกี้เบิร์ด เราก็จะใช้เป็น เส้นโค้งตรงนี้นะครับ เส้นโค้งตรงนี้ นะครับ เส้นโค้ง นะครับ เลือกเส้นโค้งมาแล้วนะครับ ก็ให้ พวกเรานะครับ มาทำการลากเส้นนะครับ คุณครูจะทำการลากเส้นอยู่กึ่งกลางของวงกลมเลยนะครับ ตรงนี้คือกึ่งกลางของวงกลมนะครับ ฉะนั้นให้พวกเราลากเส้นจากด้านบนลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ เสร็จแล้วนะครับ คุณครูเคยบอกไปแล้วนะครับ ว่าเส้นโค้งเราจะคลิกทั้งหมด สามครั้งนะครับ นี่คือครั้งที่หนึ่งของคุณครูนะครับ ต่อไปครั้งที่สองนะครับ ก็ ดึงด้านบนออกก่อนนะครับ เพราะว่าคุณครูเริ่มจากด้านบนนะครับ ดึงด้านบนออกมาด้านข้างก่อน แบบนี้นะครับ ดึงออกมาด้านข้าง นะครับ ต่อไปดึงด้านล่างครับ ดึงด้านล่างแบบนี้นะครับ เส้นมันมีความโค้งนิดนึงนะครับ ดึงออกมานะครับทีนี้ได้ที่แล้วก็ปล่อยทีนี้เราก็ดูนะครับว่า เราจะให้ปากของเราอยู่ขนาดไหนนะครับ ประมาณไหนนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันได้ที่ของเราแล้วเราก็ปล่อยกดพื้นที่ว่าง นะครับ ทีนี้เราจะทำอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราจะทำอีกเส้นหนึ่ง นะครับโดยใช้เส้นโค้งเหมือนเดิมนะครับเราจะทำแบบนี้แหละนะครับให้มันมีความซ้อนกันนะครับเป็นขอบปาก คุณครูก็จะทำการนะครับเชื่อมจุดจากตรงนี้มาตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นเส้นโค้งอยู่นะครับ จากด้านบนลงมาด้านล่างเมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้าเริ่มต้นจากตรงไหนก็ให้ดึงตรงนั้นออกก่อนนะครับก็ทำการดึงด้านบนออกก่อนนะครับดึงออกด้านข้างนะครับ ดึงออกก่อน นะครับด้านล่างก็ดึงเหมือนกันนะครับด้านล่างก็ดึงเหมือนกัน นะครับดึงออกมานะครับทีนี้ถ้ามันยังไม่โค้งเราก็ปรับ นะครับ ปรับ อ่า นะครับ ก็ได้ที่แล้วนะครับ กดพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บ อ่าตอนนี้ได้ขอบปากแล้วนะครับ ได้ขอบปากของ แองกี้เบิร์ด ปากใหญ่แล้ว นะครับต่อไปนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ ไปทำเส้น แบ่งครึ่งระหว่างปากด้านบนกับปากด้านล่างคุณครูจะให้พวกเราใช้เส้น ตรงนะครับเส้นตรงคือเส้นลายตรงนี้นะครับเส้นแรกตรงนี้นะครับเส้นตรง นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับกึ่งกลางระหว่างขอบปากด้านบนกับขอบปากด้านล่างนะครับเราก็กะกึ่งกลาง นะครับ ทีนี้ครับให้คลิกลาก ออกไปตรงๆนะครับ ออกไปตรงๆให้เลยให้เลยตรงนี้นะครับให้เลยโค้งของตัวออกไปนะครับออกไปอีกครึ่งนึงนะครับให้เลยออกไปเลย นะครับอีกครึ่งนึงนะครับตัวนี้นะครับก็คือ อ่ะ เส้นแบ่งครึ่งระหว่างปากบนกับปากล่างนะครับตรงนี้คุณครูได้แล้ว นะครับ ต่อไปกดพื้นที่ว่างครับ หนึ่งครั้ง ทีนี้ครับคุณครูก็จะเริ่มทำปากด้านบน ก่อนนะครับปากด้านบนก็จะให้มันยาวออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีความโค้งเป็นจะงอยปากของ Angry Bird นะครับฉะนั้นคุณครูก็จะใช้เส้น โค้งนะครับคุณครูก็จะใช้เส้นโค้งตรงนี้เลย นะครับ ทีนี้ครับเวลาลากลากยังไง อ่ะพวกเราเห็นขอบปากด้านบนไหมครับ แล้วก็เห็น ปลายของเส้นตรงที่เราแบ่งครึ่งปากมาไหมครับตรงนี้ นะครับ ให้หนูนะครับลากจากขอบปากด้านบนนะครับ อ่าตรงมา หาปลายที่หนูทำการ แบ่งครึ่งปากไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยนี่คือครั้งที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครั้งที่สองคุณครูบอกว่าถ้าหนูเริ่มลากจากตรงไหนก็ให้ดึง ฝั่งนั้นขึ้นก่อนนะครับออกก่อนนะครับคุณครูลากจากซ้ายไปขวาฉะนั้นคุณครูก็ต้องดึงฝั่งซ้ายขึ้นก่อนอ่ะคุณครูจะดึงขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับไม่ต้องดึงเยอะแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นมาแค่นี้ นะครับพอประมาณนะครับให้ดูมันเป็นเหมือนปากนะครับต่อไปนะครับคุณครูก็จะทำการดึงฝั่งขวาขึ้นนะครับดึงขึ้นตรงๆ ดึงขึ้นไปนะครับให้มองดู นะครับ ให้มองดูให้มันเป็นเหมือนปากนกนะครับ ให้เป็นเหมือนปากนก มากที่สุดนะครับให้เป็นเหมือน ปากนกยาวๆใหญ่ๆมากที่สุดนะครับ ถ้ามองดูก็เป็นเหมือนมีดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ ให้ดูนะครับกับประมาณขยับซ้ายขยับขวาดูนะครับว่าเราต้องการปากนกแบบไหนนะครับ คุณครูยังไม่ได้ปล่อยเมาส์นะครับเนี่ยดึงขึ้นดึงลงดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายดึงขวานะครับ ดูให้มันได้นะครับ ทีนี้ถ้าหนูคิดว่า มันได้ที่แล้วหนูก็ทำการ ปล่อยเมาส์นะครับเดี๋ยวครูจะดูอีกนิดนึง นะครับ ได้ที่แล้วก็ปล่อยนะครับโอเคนะครับตอนนี้คุณครูได้ปากด้านบนแล้ว ต่อไปคุณครูก็จะมาทำอะไรครับ ปากด้านล่างนะครับกดพื้นที่ว่างเพื่อให้เส้น กรอบเส้นปากหายไปด้านล่างก็เหมือนกันครับ ให้หนู นะครับนำเมาส์มาไว้ที่ขอบปากด้านล่างแล้วก็ลากไปเชื่อมจุดกับที่แบ่งครึ่งปากด้านบนกับด้านล่างเมื่อกี้นะครับลากไป ตรงนี้นะครับ ลากไปเสร็จแล้วเมื่อกี้คุณครูเริ่มต้นดึงจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาฉะนั้นคุณครูก็ต้องดึงฝั่งซ้ายออกก่อน ทีนี้คุณครูก็จะทำการดึงลงด้านล่างนะครับดึงลงด้านล่างเพราะว่าปากก็มีด้านล่างด้านบนเนาะ นะครับครูดึงออกมานะครับทีนี้คุณครูก็มาดึง ฝั่งขวานะครับดึงลงมานะครับ ดึงแล้วก็ดูนะครับ ดู นะครับให้มันเป็นเหมือนปากมากที่สุดนะครับปาก Angry Bird มากที่สุดนะครับกะ นะครับขยับซ้ายขยับขวาดูนะครับ ให้มันได้นะครับ อ่ะทีนี้คุณครูได้แล้วนะครับ ได้ปากด้านล่างแล้ว นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ เราสังเกตไหมครับว่าถ้าเรามองปากข้างหนึ่งของ Angry Bird มันจะต้องไม่เห็นเส้นของลำตัวฉะนั้นนะครับเส้นตรงนี้นะครับที่เลยผ่านเข้ามาในปากของ Angry Bird เนี่ยเราจะทำการ ลบทิ้งครับเนี่ยเส้นโค้งตรงนี้นะครับ เราจะทำการลบทิ้งโดยการใช้ ยางลบนะครับยางลบจะอยู่ตรงนี้นะครับใช้ยางลบมาแล้วก็ทำการ อะไรครับ ลบนะครับลบเส้นตรงนี้ออกค่อยๆลบนะครับ อ่าคุณครูลืมบอกนะครับเทคนิคการเพิ่มขนาดยางลบก็คืออะไรครับ กด Ctrl ปุ่ม Ctrl ในแป้นพิมพ์นะครับกับเครื่องหมายบวกนะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าเอาพอประมาณก็พอนะครับ อ่าก็ทำการลบไป นะครับ อย่าให้มันไปโดนเส้นที่เราต้องการนะครับเส้นไหนที่ไม่ต้องการลบได้นะครับเส้นไหนที่เราต้องการอย่าไปลบให้มันโดนนะครับ การลบนะ นะครับ ลบเสร็จแล้วตอนนี้เราได้ส่วนตัวของ Angy Bird แล้วก็ปากของ Angy Bird แล้วนะครับต่อไป นะครับ เราจะทำอะไรก่อนเราจะทำท้องของ Angy Bird ก่อนนะครับท้องของ Angy Bird ใช้เส้นโค้งนะครับใช้เส้นโค้ง เส้นโค้งเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เราทำปาก ทีนี้ครับ ท้องของ Angy Bird จะอยู่ตำแหน่งไหนจะอยู่ตำแหน่งขอบปากด้านล่างนะครับขอบปากด้านล่าง ของ Angy Bird ตรงนี้นะครับ ให้หนูทำการลากจากจุดนี้ออกมาด้านข้างเฉียงประมาณ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับกะเอานะครับประมาณนะครับแล้วทีนี้ครับดึงออกมาเสร็จแล้วนี่คือครั้งที่หนึ่ง นะครับ ต่อไปคุณครูก็ทำการดึงนะครับดึงด้านบนออกก่อนนะครับ ดึงด้านบนออกแล้วก็ดึงด้านล่างนะครับ แล้วก็ปรับให้มันได้เป็นเหมือนท้องนะครับโค้งๆ ทีนี้ครับเหลืออีกหนึ่งฝั่งนะครับกดพื้นที่ว่างนะครับเหลืออีกหนึ่งฝั่งฝั่งขวาเราจะทำยังไงนะครับฝั่งขวาก็ให้หนูกะประมาณจากตรงนี้นะครับมาถึงขอบตรงนี้ให้หนูกะครึ่งนะครับกะครึ่ง ระหว่างตรงนี้มาถึงตรงนี้ตรงไหนมันอยู่กึ่งกลางก็ให้หนู เอาเมาส์มาไว้ตรงนั้นนะครับคุณครูคิดว่าประมาณตรงนี้นะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือประมาณกึ่งกลางนะครับก็ให้หนูลากจากตรงนี้นะครับ มาที่ อ่า ด้านขอบเฉียงเหมือนกัน สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปล่อยทำการดึงด้านบนออกก่อน นะครับขึ้นก่อนแล้วดึงด้านล่างตามหลังนะครับ ดึงให้มันได้เป็นเส้นโค้งนะครับ ได้ที่แล้วก็ปล่อยนะครับทีนี้เราก็ได้เหมือนท้อง ของ Angy Bird แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เราก็จะมาทำอะไรครับทำตาของ Angy Bird นะครับทำตาของ Angy Bird ตาของ Angy Bird นะครับถ้าเรามองฝั่งนึงเราจะเห็นแค่ตาข้างเดียวนะครับฉะนั้นนะครับเราก็จะทำแค่ตาข้างเดียวนะครับ อย่างนี้นะครับ โดยการใช้อะไรครับ เส้นวงกลมนะครับ มาวาดวงกลมลงมานะครับ วงกลม วาดวงกลมขยับนะครับ แล้วก็เอาวงกลมมาชิด ข้างปากตรงนี้ข้างปากนะครับ ชิดข้างปากขึ้นไปสูงๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็ ดูเอาว่าเราอยากได้ตา เป็นยังไงนะครับ ใหญ่เล็กแล้วก็ปรับเอานะครับ เหมือนเดิมครับ ตาของ Angy Bird มีจะใช้วงกลมสามอันนะครับ เราก็ทำวงกลมซ้อนเข้ามานะครับ วงกลมซ้อนเข้ามานะครับ แววตาของ Angy Bird ต้องหันมองไปด้านหน้านะครับ คุณครูจะทำให้แววตาของ Angy Bird หันไปด้านหน้า ก็ต้องเอา ตัวนี้นะครับ ลูกตาขาวตัวนี้นะครับ มาชิด กับด้านหน้าแบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เหลืออะไรครับ เหลืออะไร คิ้วนะครับ คิ้วของ Angy Bird ใช้เส้นตรงนะครับ ใช้เส้นตรงเหมือน Angy Bird ตัวหน้าตรงเลยนะครับ Angry Bird ปากใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็ทำการลากนะครับ ลากจาก กะขึ้นไปนะครับ อย่าให้มันมาชนปากมากเกินไปนะครับ กะขึ้นไป กะ ให้เราเฉียงดึงเฉียงออกไปนะครับ กะขึ้นไปแล้วก็ดึงเฉียงออกไปด้านข้าง นะครับ ได้ที่แล้วก็ปล่อยนะครับ กดพื้นที่ว่าง ต่อไปนะครับ แล้วก็ขยับจากตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการลากออกไปด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ นะครับ ออกไป ด้านนอกของคิ้วนะครับ จะกว้างนะครับ จะกว้างกว่าด้านในนะครับ เหมือนกันนะครับ ได้ที่แล้วก็ปล่อยกดพื้นที่ว่าง แล้วทำการเชื่อมจุดครับ ให้คิ้วมันจดกัน นะครับ เชื่อมจุดตรงนี้แบบนี้ นะครับ ปรับให้สวยงามนะครับ อย่าให้เส้นมันเลย หรืออย่าให้เส้นมันขาดนะครับ ให้เส้นมันขาด ให้จุดมันเชื่อมกัน จุดที่ว่ามันยังไม่เชื่อมนะครับ เราก็กดย้อนกลับแล้วก็ ทำการเชื่อมจุดใหม่ อ่ะโอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้คุณครูได้ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปเหลืออะไรครับ เหลือ ผมของ Angry Bird Angry Bird ตัวนี้ผมตัวนี้นะครับ คุณครูจะให้พวกเราใช้เส้นตรงนะครับ มันจะไม่โค้งเหมือน อ่า Angry Bird หน้าตรงนะครับ คุณครูจะให้พวกเราใช้เส้นตรงนะครับ ให้ดึงเป็นเหลี่ยมนะครับ ดึงเหมือนคิ้วนี่แหละ ลักษณะเหมือนคิ้วนะครับ ดึงเหมือนคิ้วเลยนะครับ อ่ะดึงด้านหัว ด้านผมของ Angry Bird นะครับ ดึงให้เหมือนกันนะครับ ด้านนอกก็จะใหญ่นะครับ ผมเส้นใหญ่กว่านะครับ ดึงให้จุดมันเชื่อมกันนะครับ สามเส้นนะครับครูเอาสามเส้น นะ เส้น ทำไปเลยนะครับไม่มีผิดตัวนี้นะครับแล้วแต่พวกเราความคิดสร้างสรรค์นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับตามจินตนาการนะครับ ตัวนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางให้พวกเราได้ฝึกนะครับ นะคุณครูได้ผมนะครับผมสามเส้นของแองกี้เบิร์ดต่อไป เหลืออะไรครับ เหลือ หางของแองกี้เบิร์ดนะครับเดี๋ยวคุณครูจะวาดดินสอเป็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวแล้วคุณครูจะพาพวกเราใช้เส้นโค้งนะครับหางของแองกี้เบิร์ดนะครับก็จะเป็นลักษณะ หางเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ แองกี้เบิร์ดนะครับ เป็นโค้งๆเหมือนลายลายกระหนกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไป ประมาณประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่คืออ่า หางนะครับ ฉะนั้นหางตรงนี้มันเป็นสีอะไรครับสีดำอยู่แล้วนะครับทีนี้นะครับ ตัวนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับฉะนั้นคุณครูก็จะใช้อะไรครับเส้นโค้งนะครับหรือพวกเราไม่ซีเรียสนะครับพวกเราก็ใช้ดินสอวาดเอาก็ได้นะครับแต่คุณครูว่าคุณครูอยากให้มันออกมาที่มันเป็นเส้นที่มีความคม นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะทำการใช้เส้นโค้งในการดึง ครับทำการดึง หางของแองกี้เบิร์ดนะครับ ให้มันยาวกันนิดนึงนะครับ ดึงให้เป็นนะครับมีความโค้งนะครับ โค้ง ทีนี้ตัวนี้ก็ดึง นะครับ ตัวนี้ก็ให้มันจดกันเลยก็ได้นะครับ เอายังไงดี ฝั่งนี้ โอเค นะครับตัวนี้คุณครูก็ เสร็จแล้วได้หางของ Angy Bird แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทำการอะไรครับ ลงสี แล้วก็ใส่เงาให้กับ Angy Bird นะครับ Angy Bird ตัวนี้จะมีลักษณะสีเป็นสี เขียวนะครับสีเขียว ตอนนี้ color ที่หนึ่งของเราอยู่ที่สีดำฉะนั้นคุณครูก็จะทำการลงสีดำก่อนโดยใช้เครื่องมือถังสีเหมือนเดิมครับลูก ถังสีมาปุ๊บอ่าส่วนไหนที่เป็นสีดำบ้างนะครับมีผมนะครับเทผมลงไป นะครับมีลายคิ้วนะครับคิ้ว มีตานะครับตาตาดวงที่สองแล้วก็มีอะไรอีกหางนะครับหางเป็นสีดำ นะครับตอนนี้ คุณครูไปเร็วไหมครับอ่าเอาใหม่นะครับถ้าไปเร็วเอาใหม่ดูแค่นี้นะครับง่ายๆเทนะครับแค่กดเทลงไปนะครับในพื้นที่ที่เราต้องการ นะครับ อ่าแค่นี้เองนะครับ ต่อไปครับ เทตัวตัวก็คือสีอะไรครับสีเขียวนะครับสีเขียวก็คือเอาสีคุณครูจะเอาสีเขียวตรงนี้เลยนะครับ อ่าตรงถาดสีที่มันมีให้เลยนะครับเทลงไปนะครับ เทลงไป อ่า ท้องท้องของ Angry Bird ก็เป็นสีขาวนะครับ ต่อไปลำตัวนะครับลำตัวของอ่าผู้ผิด ปากนะครับ ปากปากคุณครูก็จะใช้เป็นสีสีอะไรดี สีโกสีทอง สีข้างที่อยู่ข้างล่างสีส้มนะครับ เทลงไปนะครับ ขอบปากเป็นสีเหลืองอ่ะแบบนี้นะครับ อ่ะสีทอง สีทองเทปากนะครับ เทปาก ทีนี้ครับคุณครูจะทำเงาของ Angry Bird เงาปากของ Angry Bird เพื่อให้ปากมันมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณครูก็จะใช้นะครับ สีเพิ่มเติมนะครับ สีเพิ่มเติมของสีทองตรงนี้นะครับ ไปที่ Edit Color นะครับ แล้วทำการอะไรครับ ลดนะครับ ลด ลดค่าตัวนี้นะครับ ลดค่าตัวนี้นะครับ ลดค่าตัวนี้ ลงนะครับ ให้มันสีเป็นสีจางๆนะครับ สีอ่อนนะครับ ถ้าได้ที่แล้วก็โอเคนะครับ ทีนี้คุณครูก็จะมาใช้เส้นโค้งนะครับ ใช้เส้นโค้ง พอมาใช้เส้นโค้งแล้วทำยังไงครับ ก็ทำการลากเหมือนเดิมนะครับ ลากเหมือนเดิม ลากจากขอบปากมาหาส่วนปลายเหมือนเดิมนะครับ เส้นโค้งนะครับ แต่คุณครูเปลี่ยนสีนะ ครูเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนอีกนะครับ ลากมาหาปลายแล้วก็ดึงลักษณะเดียวกันนะครับ ดึงเหมือนกันกับที่ดึงขอบปากด้านบนกับด้านล่างนะครับ คุณครูก็จะทำการดึงขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับ ไม่ต้องดึงให้มันเลยนะครับ เพราะว่าเส้นโค้งของเรามันจะเลยออกไปนะครับ ดึงขึ้นนิดนึง แล้วก็มาดึงส่วนปลาย ดึงให้มันโค้งนะครับ ให้เป็นคุณครูจะทำให้เป็นขอบปากที่มันมีเงานะครับ เสร็จแล้วด้านบนนะครับ ก็มาทำด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็ดึงไปเหมือนกันนะครับ ขอบปากด้านล่างมาหาแบ่งครึ่งของ ปากแองกี้เบิร์ดนะครับ แล้วก็ทำการ ดึงด้านล่างลงก่อนนะครับ ด้านล่างซ้ายลงแล้วก็ด้านล่างขวาลงนะครับ แล้วก็ดูให้เป็นเหมือน โค้งนะครับ ตามแนวขอบปากตัวเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งตึ๊ดอ่ะโอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้ทำไว้ยังไง ทำยังไงมันถึงจะเป็นเงา เราก็ทำการเทสีลงครับ ถังสี ตอนนี้สีของเราก็เป็นสีเดียวกันตรงนี้นะครับ เราก็มาเทลงเลยนะครับ ในพื้นที่ที่เราต้องการปึ๊บอ่ะเทลงไปนะครับ ด้านล่างเหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับ มันก็จะเป็นเงานะครับ เพื่อให้ปากมันมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าหนูมองดูว่า มันเงามัน อ่อนเกินไป เราก็มาทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มขึ้นมาให้มันเข้มขึ้นมานิดนึง ก็ทำเทลงไปดูนะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรา นะครับ นี่คือ อ่าการวาด Angry Bird นะครับ ปากใหญ่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ง่ายไหมนะครับ ถัดจากตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้หนูทำการตกแต่งตามใจชอบนะครับ ตกแต่งตามใจชอบ แล้วแต่หนู แล้วแต่ความคิดของหนูนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ตกแต่งให้สวยงาม นะครับคุณครูก็จะใช้รูปสี่เหลี่ยมตีกรอบก่อน นะครับ ใช้สี่เหลี่ยมตีกรอบนะครับจากนั้นครูก็จะทำการใช้ดินสอเหมือนเดิมนะครับในการตกแต่งนะครับใช้ดินสอเหมือนเดิมในการตกแต่งนะครับ วันนี้เอาเป็น อะไรดี เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น ลายประเทศไทยได้ไหม อ่ะเอาเป็นลายประเทศไทยง่ายๆนะครับคุณครู แล้วแต่พวกเรานะครับเดี๋ยวคุณครูจะทำการทำเป็นลายธงชาติไทยให้อยู่ข้างหลังนะครับ Angry Bird ประเทศไทยแล้วกันเนาะนะครับง่ายดีนะครับแถบสีธงชาติไทย นะครับมีห้าแถบนะครับสามสีนะครับตรงกลางแถบน้ำเงินใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ บิดเบี้ยวช่างมันนะครับให้เราจินตนาการเป็นเหมือนกับอ่าธงชาติมันกำลังอะไรครับ โดนลมพัดอยู่นะครับ โดนลมพัดอยู่ ดึงไป นะครับดึงไป อ่าตัวนี้แถบสีน้ำเงินนะครับ เล็กช่างมันนะครับตัวนี้แถบสีแดงกับขาวแบ่งครึ่งกัน นะครับแดงกับขาวแบ่งครึ่งกัน ตัวนี้ลากมา ด้านบนอีกอันนึงนะครับ เวลาลากเส้นนะครับให้หนูดูด้วยนะครับอย่าให้เส้นมันขาดนะครับถ้าเส้นมันขาดแล้วนะครับ ถ้าเส้นมันขาดแล้วเนี่ยนะครับเวลาหนูเทสีมันจะรั่วนะครับ เวลาหนูเทสีมันจะรั่วอ่ะตอนนี้คุณครูเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเลือกถังสีนะครับมาเทสีลงนะครับ <coughs> แดง นะครับ แดงด้านบนแดงด้านล่างนะครับแดงขาวน้ำเงินนะครับ น้ำเงินตัวไหนดี เนี่ยแบบนี้นะครับแบบนี้คืออะไร คือมันรั่วนะครับฉะนั้นให้หนูกดย้อนกลับนะครับปุ่มย้อนกลับอยู่ด้านบนโค้งๆสีน้ำเงินนะครับ undo นะครับกดย้อนกลับแล้ว มาดูที่ดินสอนะครับเอาดินสอเลือกสีดำนะครับมาเลือกมาดูจุดนะครับลากให้เส้นมันจดกันนะครับถ้าเส้นมันไม่จดกันเนี่ย นะครับ มันจะรั่วเหมือนเทสีเมื่อกี้นะครับอ่ะดูใหม่นะครับ โอเค นะครับตัวนี้ก็รั่วนะครับตัวนี้ก็รั่ว ตรงไหนเอ่ยนะครับดูดีๆ นะ ปึ๊บอ่ะครูเจอแล้วนะครับตรงที่รั่วนะครับเทลงมา อ่ะแค่นี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ง่ายไหมเอ่ย นะครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับง่ายมาก นะ นะครับหวังว่านะครับพวกเรานะครับจะนำเทคนิคหรือว่าการวาดภาพนะครับจากคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับโปรแกรม Paint เนี่ยนะครับไปฝึกวาดด้วยตัวเองนะครับ มันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อพวกหนูไม่มากก็น้อยนะครับ นะหรือว่าตรงไหนที่หนูไม่ทันนะครับก็ให้หนูย้อนกลับ ไปดูนะครับ ย้อนกลับไปดูแล้วก็ ฝึกวาดตามนะครับ ตัวนี้ อี พี ที่สองนะครับคุณครูฝึกสอนพวกเรา วาดภาพแองกี้เบิร์ดปากใหญ่ตัวนี้ นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ คุณครูด้วยนะครับช่องอ้ายคำแบ็ค นะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปคุณครูจะพาวาดรูปอะไรรอติดตาม นะครับรอติดตามนะครับ จาก ช่องของคุณครูนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีเพียงเท่านี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ